เออไหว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 
เฮ้ยพวกมึงมาดิมาดิมันไม่นัดไฟมันไม่นัดไฟมึงมาดิมาออกซ้ายมาออกซ้าย
มึงก็เกี่ยวมาเลยมึงก็เกี่ยวมาเลยมึงก็เอาเลยดันเราโคตรเยอะเลยเนี่ยเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลย
มาตรงปั๊มดิ
กันใจเย็นๆหน่อย
มึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงบั๊มไปเลย
มันไม่นัดไฟเล่นปั๊มเลย
เนี่ยมึงเอาตรงสะพานก่อนแม่ไม่เล่นตรงสะพานมาเล่นตรงสะพานสะพานโล่ง
มาเล่นตรงสะพาน
มาเล่นตรงสะพานมาเล่นตรงสะพานมาเล่นตรงสะพาน
มาเล่นตรงสะพาน
อย่าเล่นเนิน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  มาเล่นตรงสะพานมึงเงียบดิมึงเงียบดิมาเล่นตรงสะพาน
กบเลือดหมูเนี่ยกบเลือดหมูเนี่ยเอาคันนี้เป็นหลักเอาคันนี้เป็นหลัก
ไม่เล่นเนินไม่เล่นเนินฟังไม่เล่นเนิน
นี่ไงเนี่ยรถกบเนี่ยที่มันกิ้งอยู่น่ะ
มึงเอารถให้มันแค่ลงแค่คันเดียวเดี๋ยวมันจะลง
ฟ้าพังแล้ว
สวยสวย
แหมเนี่ย
สวยลง
แรงฟ้าอยู่ไหนวะ
ใจเย็นมันยังไม่ลงมันตกสะพาน
มาตกเหรอโอเคโอเค
มันอยู่พี่มันอยู่ทางกลางสะพานเลยกลางสะพานเลย
ความนะความนะ
บังแล้ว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 
ลงแล้ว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 
ลงนะลง
เฮ้ยเล่นไม้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลบหลบหลบจ้า
สวยสวยเล่นไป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 ตายชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบเพื่อนไป พิงหลังเข้าพี่ สวยสวยเล่นไปเล่นไป
รถไม่ต้องขับแล้วรถไม่ต้องขับแล้วลงมาเลย
ตาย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 
กินโซนไปง่ายๆง่ายๆเล่นง่าย ค่อยกินโซนไปค่อยกินโซน
ตาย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 
พี่สวยพี่สวยสวยสวยค่อยๆกินโซนมันค่อยๆกินโซนมันค่อยๆกินโซนมันเล่นง่ายเล่นง่ายเฮ้ยตรงเนี้ยกองเนี้ยมึงดันไปช่วยเพื่อนข้างหน้าดิช่วยเพื่อนข้างหน้าไปช่วยเพื่อนข้างหน้าดิตรงเนี้ยกองเนี้ยดันไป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 
เฮ้ยดันขึ้นหน้าไปทางปั๊มหน่อยนี่ดันขึ้นหน้าไปทางปั๊มหน่อยดิ
เฮ้ยโอ้โหเดินเลยชุบต่อต่อต่อ
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิตายชุบเพื่อนดิ
เอา ชุบไปเนื้ออ่ะ พี่ยกเลิกนะพี่ยกเลิกนะไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปจบค่อยค่อยค่อยเล่นก่อนเล่นก่อนตำรวจจะไม่มาเล่นก่อน
เเนิร์ตื่นเนิร์ตื่นเนิร์ตื่น
ตายตายตาย
ทีมคนนึง
ตายตายตาย สวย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 โอ้แน่นจัดไอ้เหี้ยแน่นจัด
โทษ
ตายพี่ตายตาย
แน่นจัดแน่นจัดจังคารแน่นจัดไอ้เหี้ย
เจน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 
ใจเย็น
มามามาเขาปิดเขาปิดไม้ไม่ต้องเล่นไม้ไม่ต้องเล่นไปปล่อยมีด
ยัดไปเลยยัดไปเลยยัดไปเลย
ตายตายพี่ตายละตายละตายละ
เกิดมาก็ยัดเกิดมาก็ยัด
ห่อได้นะหมดยังหมด
เฮ้ยยังเก็บไว้ก่อนไม่ต้องรีบ ห่อพร้อมกันไปเลย
ห่อพร้อมกัน เฮ้ยใจเย็นนะอย่าเพิ่งห่อนะห่อพร้อมกันนะห่อพร้อมกัน ชุบเพื่อนยังเนี่ย ชุบเพื่อนยัง
รอห่อพร้อมกันพี่รอห่อพร้อมกันนับเคสพร้อมกัน
มีคนห่อไปแล้วข้างหน้า
ห่อไปเลยห่อไปเลย
เฮ้ย
คนเดียวผู้หญิงคนเดียวแล้วก็มี
โอเคไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ่อน
เพื่อนห่อกันแล้วพี่เธอ
ตีเพื่อนนี่แย่งกัน
ชุบเพื่อนยังชุบเพื่อนยัง
ตีเพื่อนกันเยอะเกิน
ใจเย็นใจเย็นเว้ย
แล้วใจเย็นไม่เป็นไรโชว์ไม่เป็นไร
ห่อไปเลยห่อไปเลยเดี๋ยวชุบเพื่อน
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยห่อดิที่นี่เกิดเดี๋ยวมึงเอาที่นี่ดิเนี่ย
เฮ้ยห่อไปเลยห่อไปเลยเดี๋ยวเคี้ยวเดี๋ยวค่อยเคี้ยว
ห่อดิห่อดิห่อดิห่อมาห่อมาห่อมา
โชว์
ห่อไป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 เดี๋ยวห่อเอง
แล้วค่อยชุบเพื่อนก็ได้
ห่อไปห่อไป
ชุบอยู่ชุบพี่หานอยู่ตำรวจ
เอ้าเชี่ย
ตลอมาแล้วเว้ย
ตลอมาแล้วบนเขา
เฮ้ยเดี๋ยวกูห่อตัวนี้ รถผมอยู่ไหนผมจำไม่ได้ว่ะพี่
คนห่อรีบออกรีบออกไป
รถจะพัง
ออกไปห่อรีบออกไป
เข้าบ้านก่อนได้นะมึงไม่ต้องรีบไม่มึงเข้าบ้านอย่าเย่เข้าบ้านก่อนได้
เข้าบ้านเหรอพี่
ไม่ก็ไปรีซ่อมรถอะไรกันก่อนไง
ได้พี่ได้
เฮ้ยมึงเข้าบ้านกันก่อนได้นะมึงเข้าไปรวมบ้านก่อนได้นะไปบ้านก่อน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 รวมบ้านก่อนรวมบ้านก่อนรถพังเยอะรถพังเยอะไปรวมบ้านไปรวมบ้าน มารวมบ้านมารวมบ้านมึงมาซ่อมกันก่อน มาฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย
ตลอตายแล้วตลอตายแล้วตลอตายแล้ว
มาเข้าบ้านก่อนมาเข้าบ้านก่อน มีห่อมีห่อ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะวุ่นหน่อยนะวันนี้ ยิงมันได้ป่ะยิงมันได้ป่ะยิงมันได้ป่ะยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิไหน
โทษ
หมอมันชุบนะหมอมันชุบแล้วนะหมอมันชุบแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมึงรอดึงตำรวจก่อนก็ได้
เห็นล่าข่าวของมันนะเว้ย
ปั๊มตำรวจได้นะ
เออ
ชนตำรวจในบ้านดิมึงชนตำรวจในบ้านดิ
ล็อกประตูด้วยเฮ้ย
ชนกันเองอย่าชนกันเอง
เฮ้ยเอาปืนยิงกันนะคนนึงนะใครมีปืนยิงนะตำรวจในบ้านเนี่ย
ปืนยิงตำรวจดิยิงตำรวจในบ้านดิ
เออ เข้ามาเข้ามาใครซุนเข้าบ้านได้เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะใครซุนเข้าบ้านได้มา
ได้เดี๋ยวไปไล่ให้
กูซ่อมเลยนะ
ไอ้นายรีบกลับขึ้นมานะน้อง
ประตูล็อกไม่ได้เหรอลุงทอม ลุงทอมประตูล็อกได้ป่ะ
เดี๋ยวคนนึง
ตรงไหน
ลุงทอมลุงทอมประตูล็อกได้ป่ะลุงทอม ลุงทอมไม่ได้ยินเสียงอะ รอประตูล็อกได้ป่ะประตูล็อกได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้ใช่พี่กำลังกลับบ้าน
เออเข้ามาแล้วใครซุนอะมากลับบ้านได้เพื่อนเยอะจัด
กำลังกลับบ้านครับกำลังกลับบ้าน
เฮ้ยตำรวจเริ่มมาเยอะแล้วนะตำรวจเริ่มมาเยอะนะ มึงต้องทยอยออกแล้ว
บ้านเราเยอะนะใครไม่ได้อุ้มเอาหน่อย
ไหนรอดยังไหนรอดยัง
เดี๋ยวกูฉีกไปเดี๋ยวกูฉีกออกก่อนนะกูคันเดียวนะคันเดียวนะ
เฮ้ยต้องไปแล้วไปเลยออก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 ไปเลย
แยกกันออกไปดิ
แยกออกเลยแยกออกเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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 
พี่หานถอยเดี๋ยวพี่หานถอยเดี๋ยวพี่ หาน
มึงระวังตกน้ำนะไอ้เหี้ยออกหลังบ้านอ่ะ
ออกหน้าบ้านด้วยพี่หลังบ้านเสียญาติไล่บอกนะเว้ย
ออกไปเลยออกไปเลยเพื่อนออกไปเลย
มันมีตัวของเทล่านะ
เปิดตู้บ้านหน่อยเปิดตู้บ้านหน่อยโดน
เลยเขาได้เลย
เขาได้เลยเขาได้เลย
สีเขียวอ่ะ บ้านเขียวอ่ะ
ผมพี่ผมอยู่ที่ผัก เฮียตำรวจไม่มี
อย่าออกด้านหลัง นะ
ไปตำรวจมันเยอะแล้วตำรวจมันเยอะแล้วเราน้อย
เปิดตัวหน่อย
มันไล่ผมยาวนะ
ตำรวจตามเยอะนะเข้าเมือง
ไหนไหวไหมใครไปช่วยเนื้อเลยดิ
ทางไหนครับพี่ชาลีเข้าเมืองทางไหนครับพี่
ไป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 
ไล่โค้งตำรวจเข้าเมือง
ไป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 
เริ่มไล่ตำรวจเข้าเมืองไปแล้ว
มันมีทาง
เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้
กระกบปาก
โลแหละเพื่อเราไปอ่ะ
ไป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 รถมันพังแล้วมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วไปเลยเนิร์กมันไม่ทันแล้วรถมันพังแล้ว
ตำรวจตามผมอยู่เมื่อกี้พี่ยิงยางมันใช่ไหม
เริ่ม เยอะอยู่นะ
เนิร์ดโดนตามตรงไหน
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วช่วยไปแล้วช่วยไปแล้ว
ตรงไหนเรา
ก็ได้วนแถวบ้านก็ได้เข้าบ้านได้อะ
เส้นบ้านแล้วพี่เพลงใครแบบว่ามันนั่งสี่นะ
นี่นะพี่ผมเล่นในเมืองนะครับผมเล่นในเมือง
ไม่โดนได้ไม่ต้องวนไกล
มีอยู่ปั๊มบ้านเรามีนะ
ใครไม่ได้อุ้มบ้างอะตอนนี้มีคนไม่ได้อุ้มเยอะป่ะ
หน้าบ้านมาหน่อยปั๊มหน้าบ้านมาหน่อย
น่าจะอุ้มเกือบทุกคนพี่เซิร์ฟพี่
อยู่บ้านหน้าบ้าน
ไม่ได้อุ้มนี่
ตำรวจ
มีใครไม่ได้อุ้มไหมแต่ส่วนใหญ่อุ้มพี่
เอาจานไม่ถือเคสอ่ะ
มันมีเทสลาข่าวของมันด้วยนะเว้ย
เนี่ยกินเงินอ่ะบังมาเถอะกินยาแล้วขึ้นมากินยาแล้วขึ้นมาได้ไหม
ไม่มียาไม่มียารถแดง
หายเอ้ย
ไอ้ช่วยฟังหน่อย
เออ
ใครอุ้มพยายามวนมาเอายาที่บ้านนะ
ขอ reset บ้านทีนึงขอ reset บ้านทีนึงยากูแตกขอ reset บ้านทีนึง
รถจานมันรถแตกอย่างเดียวหลอดมันกลับมาบ้าน
ที่ในเมืองไม่ค่อยมีตำรวจนะครับตอนเนี้ยในเมืองมาได้นะพี่
เฮ้ยใครรถไม่แรงเอาเคสให้จานพิงดิจานพิงมือว่างอ่ะใครรถไม่แรงเอาเคสให้จานพิงเลย
โดนตำรวจไล่คันนึงนะในเมืองนะ
ตำรวจที่บ้านสาม
อยู่ไหน